ใช่ ใช่
คุณสามารถเล่าเรื่องราวเขาได้ไหม
เขาเคยนอนเตียงนี้
ฮะ
เขาเคยนอนอยู่เตียงนี้ซึ่งฟูกเนี้ย มันมาจากไม่ไกลแถวนี้หรอก
อืม
แต่คือมันจะเปลี่ยนไปยังไงไม่รู้ได้แต่คุณเด็กผู้หญิงคนนี้สงสารมาก
ตอนนี้คุณเห็นหน้าเขาทำยังไงเขานั่งอยู่หลังคุณปะนอนอยู่หลังคุณเหรอ
นอน นอนเลยค่ะ
คุณกำลังมองผ่านทีวีอยู่นะ
แล้วภาพ เราเป็นภาพที่แบบว่า
อ่า
พอนอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วข้างหลังอ่ะมันเป็นเหมือนดอกกล้วยไม้ที่ถูกจัดอยู่หน้าศพเจนออกปะ
อ่าอ่า
แล้วก็เป็นโลงตั้งอยู่
อ่า นี่เขานอนอยู่บนเตียงเลยนะ
เขานอนอยู่บนเตียงแต่หนูไม่รู้ว่าภาพที่เห็นมันคือภาพรดน้ำศพหรือเปล่า
อุ้ย
แค่ต่างไปตรงผ้าปู
อืม
ผ้าปูตอนนั้นไม่ใช่สีแบบนี้แต่เป็นสี แดงน้ำเงินเหมือนกันแต่ไม่ใช่ลายแบบนี้
อืม
ธงชาติเหรอไม่ใช่เด็กตัวแค่นี้ต้องไม่ใช่ธงชาติ เอาไม่ใช่เป็นสีแดงน้ำเงิน แต่ข้างหลังอ่ะมันเป็น กล้วยไม้ค่ะพี่เจมันเป็นดอกกล้วยไม้ที่ถูกจัด
อืม
แล้วก็มีใบเตยแซมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นึกออกไหมแล้วก็มีโลงสีทอง
อืม อืม
แล้วก็แบบตั้งอยู่อะไรตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณกำลังจะบอกว่าเตียงนี้เคยผ่านพิธีงานศพมา
หรือเปล่าไม่แน่ใจ
ไม่ใช่เตียงฟูกนี้ฟูกที่นอน
แต่คือฟูกเนี้ยค่ะ
อืม
คือมองเห็นเป็นน้องผู้หญิงคนนั้นนอนอยู่
อืม
แต่ว่า น้องก็ยังไม่เสียไงตอนที่เห็นตอนเนี้ยคือไม่รู้ว่าเสียหรือเปล่าแต่คือน้องก็นอนแบบ
อ๋อหมายถึงว่าเขาเคยนอนป่วยอยู่หรืออะไรก็ตามถูกปะ
แล้วอาจจะต้องแบบไป ทางฟูกอย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือคุณออฟเนี่ยพยายามสื่อสารกับผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่ห้องนู้นแล้วนะ โดยผ่านกระจก
เพราะเขาไม่มาให้หนูเห็น
พอเขาแนบหลังอยู่ตลอดเวลา ตอนนี้คือถ้าหันหลังเขาก็หลบหันหลังเขาก็หลบผมไม่รู้รู้สึกอย่างนั้นหรือเปล่าคราวนี้ผู้หญิงที่คุณว่าเนี่ย มาจากไหน
คือหนูมองไม่รู้ว่าฟูกข้างใต้มันคือฟูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าภาพที่หนูเห็นนะคือน้องผู้หญิงคนนี้เขา
อืม ครับ
นอนอยู่บนผ้าปูสีน้ำเงินแดงแบบนี้นะคะแล้วก็ข้างหลังถัดออกลึกเข้าไปจากเตียงอะค่ะมันจะเป็นเหมือน
อืม
ดอกกล้วยไม้ใบเตยที่แบบเหมือนหน้าศพอะนึกออกป่ะที่ปัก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 แล้วก็มีโลงสีทองตั้งอยู่ตรงนั้น
ผมไม่รู้นะว่าฟูกเอามาจากไหน
ฟูกถ้าไม่ผิดก็คือมาจากโรงแรมเป็นฟูกมือสอง
มาจากโรงแรมหนึ่ง
ค่ะ
มาจากโรงแรม
ใช่ค่ะ
คราวนี้เนี่ยสิ่งที่ออฟบอกว่าเขาน่าจะ นอน อยู่บนฟูกนี้ ไม่รู้ว่าตอนที่เขาเสียชีวิต หรือตอนที่เขาป่วย อันนี้ไม่รู้ แต่เห็นภาพเป็น
ภาพแบบนี้เลยอ่ะ
ภาพงานศพ ของน้องผู้หญิงคนนี้ถ้าสมมุติว่า ผมเอาว่ามาจากโรงแรมนะ ถ้ามาจากโรงแรม น้องเขาส่งอะไรมาอีก
ก็เห็นภาพเดิมอ่ะหนูก็พยายามสื่อว่า ทำไมถึงต้องเห็นภาพนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องกลับไปถามว่าโรงแรมเอามาจากไหนเดี๋ยวคุณเห็นดอกอะไรขออนุญาตถกดูได้ไหม
ได้พี่
มา คุณบอกคุณเห็นดอกอะไรบ้างนะเมื่อกี้เนี้ย
น้ำเงินแดง
มีกล้วยไม้น้ำเงินแดง
เออ
คุณเห็นสีนี้ป่ะ
เออใช่ว่ะ
แต่คุณหรือคุณเห็นผ้าปู
แต่หนูเห็นเหมือนเป็นภาพปูไม่รู้ว่าแต่มันคือในฟูกในจินตนาการหนูอะ มันคือฟูกสีพื้น
อ่า อ่า
แต่ว่าสิ่งที่เห็นมันคือเป็นลายไง หนูก็เลยบอกน้ำเงินแดง
อ่า
เรียกว่าใช้ชีวิตช่วงหนึ่งอยู่บนฟูกนี้ดีกว่า
อืม
เพราะเขาไม่ได้ตายบนฟูกนี้
นานยังแม่เอามานานยังครับ
15 ปีแล้ว15-16 ปีแล้ว
15 ปีที่แล้วเอามายังไงครับคุณแม่ หน้าบ้านเขาให้มาเขาบอกแม่เขามาจากไหน
เขาบอกเอามาจากโรงแรม
ให้ทุกบ้านเลยเอามาจากโรงแรมเอาก็เยอะนะถ้างั้นก็คงเยอะนะ
ใช่ 40-50 อันเลยอะพี่
อ๋อแปลว่าตอนนี้ทุกบ้านมีหมด บริเวณนี้นะแม่
แล้วบริเวณนี้บริเวณนี้
บริเวณนี้นะทุกบ้านมีหมดนะ
แล้วทำไมไม่ไปดูทีวีบ้านอื่น
เออ เขาพูดคำนี้ก่อน ตอนที่อยู่ห้องโน้น
ครับ
เขาบอกว่าเขาเหงาแต่เรากำลังสันนิษฐานว่าเขาตายอยู่ที่ฟูกนี้หรือเปล่าแค่นั้นเอง
เออแต่เขาไม่ได้ตายบนฟูกนะแต่เขาใช้ชีวิตช่วงหนึ่งที่เหลืออยู่อะบนฟูก
อ่า หู
หนูไม่รู้มันคืออะไรอะ
ผมก็ไม่รู้ว่าลักษณะของโรงแรมเนี่ย มันเป็นยังไงแล้วเขาไปใช้ชีวิตอยู่ในห้องนั้นได้หรือเปล่า
ไม่อย่าเพิ่งนะ หนูมีความรู้สึกว่าบางทีอาจจะไม่ใช่มาจากโรงแรมจริงๆก็ได้เราไม่รู้ต้นสายปลายเหตุหรอกปะ
หนูออกมาอยากดูทีวีเพราะแค่เหงาอย่างเดียวเลยเหรอ แค่นั้น แล้วตอนนี้ก็ไม่มีใครเจอแล้ว
ไม่ค่อยได้เจอไม่เจอค่ะ
ผมถามเขาแล้วว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องทำให้บ้านนี้ทะเลาะกันหรือเปล่าเขาไม่เกี่ยวกับเขา
คือเขาว่านอน เป็นบ้านตึกบ้านตึกชั้นเดียวเหมือนกันเนาะ
อืม
แล้วก็เหมือนนอนบนเตียงอันนี้ค่ะ
ครับแล้ว
แล้วก็มีหน้าต่างอยู่ปลายตีนเอาหน้าต่างปลายตีนเอาหน้าต่างปลายเตียงแล้วก็
หน้าต่างไปเตียง
เหมือนเขาถูกทิ้งให้อยู่ในบ้านนะ
ถูกทิ้งให้อยู่ในบ้าน
คือเหมือนกับคนอื่นต้องออกไปใช้ชีวิตข้างนอกหรือว่าทำงานทำการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วตัวเขาป่วยไง
อือฮึ
เออ แต่มันก็เขาก็ทำถูกแล้วเพราะเขาต้องเอาเงินมารักษาหนูไงลูกไหม
แล้วหนูติดมากับฟูกเตียงเงี้ยเหรอ
ก็หนูติดเตียง
หนูติดเตียง
โรงแรมไปเอาไว้อีกทีหนึ่ง
โรงแรมไปซื้อเตียงมาอีกทีหนึ่ง
หรือเปล่า
ไปซื้อฟูกมาอีกทีหนึ่ง
อืม
อ่าฮะ น้องเขาก็อยู่บ้านของเขา แล้วฟูกนี้โรงแรมซื้อไป การที่น้องเขาอยู่ที่เนี่ยมันมีผลอะไรกับคนที่อยู่บ้านหลังนี้ไหม
หนูก็พยายามไม่ให้ใครเห็นนะ
หนูก็พยายามไม่ให้ใครเห็น
แต่ที่เขาทะเลาะกันอะเกี่ยวหนูไหมอะ
หนูไปแกล้งเขาเปล่า
หนูไม่ได้อยู่บ้านนี้ตลอดหนูเดินไปบ้านนู้นด้วยหนูเดินไปบ้านนั้นด้วย
อุ้ยจัดได้ผมถามงี้เลยห้องลักษณะแบบนี้ดูดวิญญาณได้ไหม คำว่าดูดวิญญาณคือทำให้ง่วงนอนได้ไหม
เนอะ อ่าได้เพราะว่าตอนที่มาถ่ายตอนแรกเลย
ในชัยภูมิ
ห้องเนี้ยคือเป็นห้องที่อยากเข้ามาแล้วไม่อยากออก
อืม
แล้วยิ่งไม่มีแสงด้วยจบเลย
อืม
อืม
เน้นมืด
มืด
อันนี้คือในเรื่องของชัยภูมินะที่เกิดขึ้น
ใช่
บ้านนี้ทำไมถึงทะเลาะกันหนูรู้ไหมลูก
อยู่บ้านไหนก็ทะเลาะกัน
จริงๆผมก็อยากจะพูดคำนี้เหมือนกัน <laughs> บ้านไหนก็ทะเลาะกัน คราวนี้ก็คือปัญหาที่ทะเลาะคือมีพ่อกับแม่ทะเลาะกัน
ค่ะ ค่ะ
แม่กับคุณแก้วทะเลาะกัน
ใช่ค่ะ
จะมีอยู่แค่ประมาณนี้
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ ตอนนี้คือ เรากำลังจะออกไปห้องนู้นเนาะแล้วก็พอได้คุยนอกรอบ ก็ไม่รู้เป็นไรเวลาคัดออฟเขาจะมีนอกรอบ แล้วเขาจะพูดได้แต่ถ้าไม่คัดเขาจะไม่พูด <laughs> พอคัดเนี่ยมันมีสิ่งหนึ่งที่บอกว่า น้องผู้หญิงที่อยู่ข้างหลังเนี่ย น่าจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง โดย
อืม
จากโน่น
ทำเป็นลูกศรเออเหมือนเป็น
มานี่ แล้วกำลังจะมาที่นี่
มันเป็นเหมือนแสงตวัดอย่างเงี้ยค่ะ
ผมก็เลยถามคุณแก้วว่าที่นี่มีคนที่เกิดภาวะที่จะ
ทำอัตวินิบากกรรมหรือเปล่า
การที่จะทำอะไร กับตัวเองหรือเปล่า
อืม
คุณแม่ก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะใช่ คุณพ่ออ่ะก็ไม่น่าจะใช่น้องกันก็ไม่น่าจะใช่แต่คุณอ๊อฟบอกว่าบางสิ่งบางอย่างมันไม่จำเป็นต้องมีทรายมาบอกการเป็นแบบนี้
ถูกต้องค่ะคือหนูเอาจากพื้นฐานตัวเองที่เคยเป็นเนี่ยค่ะ
อืม อืม
คือถ้ามันจะเป็นมันเป็นเลย
อืมเอางี้แล้วกันเราไม่ได้บอกว่าใครจะทำหรือจะเป็นอะไรไม่อยากชี้นำด้วยซ้ำแต่
ให้สังเกตเฝ้าระวัง
เฝ้าระวัง
อ่าใช่
สิ่งหนึ่งเนี่ย น้องผู้หญิงคนนี้ผมไม่รู้ว่าอันเนี้ย เขาเรียกว่าการส่งสัญญาณหรือเปล่าเพราะว่าถามอะไรก็ไม่ได้ตอบได้ข้อมูลที่ชัดเจน
อืม
แต่กลับเหมือนส่งสัญญาณหรือขีดสัญลักษณ์อะไรบางอย่างไว้ให้คุณเห็น ลักษณะแบบนั้นหรือเปล่า
ใช่ คือ
แต่อาจจะไม่ใช่เรื่องแบบที่
เออเออใช่
เราคิดก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะชี้ให้ดูก็ได้ว่าบ้านที่ผีเยอะเพราะว่าใครมานอนนะคุณปู่
คือมันเห็นเป็นแสงค่ะ
ค่ะ
บอกไม่นอนบ้านนี้
ไม่นอนบ้านนี้รู้สึกว่าผีเยอะ
แล้วหลังจากนั้น
ก็ติดเตียงค่ะกลับไป2-3 วันก็เป็นติดเตียงใช่ค่ะตอนนี้ติดเตียง
นอนติดเตียงเลย ตอนนี้ป่วยอยู่
ป่วยค่ะ
เดี๋ยวเราขอไปสำรวจก่อนเพราะมันมีห้องห้องหนึ่ง ที่คุณบอกว่ามีคนเจอกันเยอะด้านหลังเหรอ
ค่ะ ค่ะเนี่ยติดกัน
ติดกันเลยนะ
ค่ะเป็น
อ่ะเผื่อคุณอาจจะได้คำตอบตรงนี้ก็ได้
ยังคุยไม่จบ
ชวนน้องสาวมาด้วย อ่ะโอเคอันนี้เคยตรงนี้เคยมีหิ้งมีอะไรแล้วบอกว่ามีเคยรับของ
ค่ะ ค่ะรับค่ะใช่ค่ะ
รับขัน
ค่ะ
ไปแล้วนะ
ไปแล้วค่ะ
ไม่มีร่องรอยอะไรนะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นแต่นั้นไปเห็นด้านใน เป็นใคร
ผู้ชายอ่ะ
ผู้ชาย
แต่หนูมองไม่เห็นหน้าตาเขาหรอกนะเพราะเขาเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่มแต่เห็นเลยรูปร่างเป็นผู้ชายเลยอ่ะ
เป็นเงาดำตะคุ่มเป็นผู้ชายนะ
อืม
ใครเห็นบ้างนอกจากคุณพ่อแล้ว
หมด มีก็หมดเลยค่ะแก้วแม่ก็เห็น
เห็นทั้งบ้าน
แม่ก็คิดเป็นผู้ชายนะ
อืม อันนี้เห็นทางบ้าน
กันก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
คือหนูว่าทุกคนน่าจะเห็นแวบปะ
ใช่ใช่ใช่เห็นแวบเดินไปอย่างเงี้ย
เรามองจากชัยภูมิมันสามารถบอกได้ไหมว่าตรงนี้ดาวนี้อยู่แล้วมันมีดวงวิญญาณมีผีอยู่
ผู้หญิงผู้ชายมันมี ในตำแหน่งฮวงจุ้ยมันมีอยู่
ก็จะบอกว่าอย่างสมมติว่าถ้าเขารู้กันก็คือดาวห้าผี
หรือเป็นพวกดาว6ดาว3ดาว7อะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่เหลี่ยม
เป็นเรื่องของดวงวิญญาณเลยเหรอ
บ่งบอกลักษณะเพศสภาพดีกว่า
ตรงนี้บ่งบอกว่าอะไร
มันเป็นดาวผีผู้ชายแต่พอตอนมาถ่ายรายการก็ดูซิว่ามันจะผู้ชายจริงไหม มันก็ผู้ชายก็ใช้ได้เว้ย
เป็นดาวผีผู้ชายเลยเหรอเพราะฉะนั้นถ้าใครไปอยู่ตรงนั้นก็จะรู้สึกหงุดหงิดสภาวะเป็นยังไง
สภาวะ แบบนั้นก็คือแบบมีความเครียดวิตกกังวลอะไรต้องเอาให้ได้ดั่งใจ
ผู้ชายคนเดียวไงหนูเห็นผู้ชายคนเดียว
ยืนอยู่ไหน
คือตอนแรกเข้าไปมองตรงไปนี่คือเห็นเลยอะค่ะ
นี่เลยนะ
น่าอยู่แถวๆนั้นเลยอะแต่มันตัดกับมุมขอบประตูอันนั้นพอดีอะใช่ไหม
นี่ ยืนอยู่นี่ตัวใหญ่ไหมคนนี้ตัวใหญ่ไหม
อ่า ก็สูงแหละแต่ก็ไม่ได้แบบโหตัวใหญ่แบบท่วมอะไรขนาดนั้นน่ะ
สูง ถ้าคุณบอกว่าเขาไม่กลัวอะไรเลยเนี่ย แล้ว ประกอบกับสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่ขวามือซ้ายมือที่ไม่ใช่ดวงวิญญาณน้องผู้หญิงนะ ตรงนี้คือคนที่ดูแลป่าช้าเป็นไปได้ไหม
แต่ไม่ใช่ตากะลีอะกะลา อาจจะเป็นไปได้เป็นไปได้
ลงไปอีกขั้นหนึ่ง
เพราะว่าอะไรเพราะเสียงเขาใหญ่มาก มันใหญ่จนขนาดแบบหัวเราะแบบ อยู่เงี้ย
สวัสดีครับ ผมเรียกคุณลุงได้ไหม คุณอา
ไม่รู้อะ คุณลุงไปก่อน
นึก คุณลุง คุณลุงเป็นใครครับ
ก็ได้ยินแต่ฮือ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 อย่างเงี้ย
อยู่มานานยังคะ
อยู่มานานนะครับ เป็นเจ้าที่เหรอ
อืม
เป็นเจ้าที่เหรอครับ
พูดแค่เนี้ยอืม
เป็นเจ้าที่ใช่ไหมครับ
หนูว่าใช่อ่ะ
พื้นที่นี้เคยเป็นป่าช้าไหม ถ้าบอกว่าเป็นเจ้าที่
การยิ้มช่างน่ากลัวมาก
พื้นที่นี้ใช่เป็นป่าช้าไหมครับ
ใช่เพราะเขายิ้มพี่เจ
ใช่ แล้วการที่ที่บ้านทะเลาะกันเอาคุณแก้ว ผมขอคำยืนยันอีกรอบหนึ่งนะ เกี่ยวกับพื้นที่หรือเปล่า
บ้านนี้ คน นอน ทางผี ทุกคน
เดี๋ยวนะคำว่านอนทางผีแล้วส่งผลยังไงส่งผลให้ เขาเกิดอารมณ์หรือเกิดความติดหรือเกิดอะไร
ไม่เจริญ
ฮะ
ไม่เจริญ
ไม่เจริญ อุ้ยขายดีนะ
แต่เหมือนเก็บตังค์ได้ก้อนหนึ่งอะมีเรื่องเสียทั้งก้อน เป็นอย่างนั้น
เหรอ
ใช่ค่ะ
คนแบ่งบุญเยอะ
คนแบ่งบุญเยอะ ผมถามการ
อันนี้คือยังไงอ่ะ
ทำงานยัง
ทำอะไรพี่
เก็บกันอยู่ไหม
ไม่อยู่
ไม่อยู่
มีเหตุให้ใช้
อันนี้คุณกำลังบอกว่าเป็นเพราะ พื้นที่แบบนี้เหรอ
เขาบอกมา
ถ้าสมมุติว่ามันเกิดแบบนี้เกิดเรื่องของพื้นที่ที่เรียกว่าทางผีผ่านแล้วกันนะ ผมตัดเรื่องของ มือสองที่เอามาประกอบอยู่ในบ้านเลยนะ ได้ใช่ไหม ยกเว้นฟูก
ฟูก
บางส่วนถ้ามือสองอันนี้โดยถ้าไปเอามาจากบ้านที่ทะเลาะเลิกลา
ครับ
หย่าร้างมีผล
อืม อือฮึ
แต่เราไม่รู้ว่าชิ้นไหนบ้างแต่มีแน่